สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไปกี้นะคะ วันนี้ไปกี้มาแข่งขันทำผมแต่งหน้าเจ้าสาวค่ะนะฮะที่สารพัดช่างวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของบรรยากาศหน้างานนะคะ ก็จะมีบูธต่างๆค่ะ และนี่เป็นในส่วนของแบบผมที่ท่านอาจารย์ต่างๆทำไว้นะคะ รวมไปถึงนี่ค่ะ คณะกรรมการต่างๆ ที่มาตัดสินให้กับไปกี้วันนี้นะจ๊ะ และก่อนที่จะไปแข่งขันนะคะ เราได้รับของแจกจากโรแลนด์นะคะโรแลนด์เป็นผู้สนับสนุนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นในส่วนของถ้วยรางวัลที่วันนี้ไปกี้ก็จะได้รับด้วยจ้ะโรแลนด์ก็ให้อะไรบ้างคะก็จะมีในส่วนของผ้ากันเปื้อน ผ้าคลุมผม ผ้าคลุมสระต่างๆนะคะ แล้วก็มีสเปรย์ฝุ่นนะคะ สเปรย์ฝุ่น สเปรย์อัดแข็งต่างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ฝุ่นที่ให้มามันเลิศมากเลยไม่ต้องซื้อนะคะก็จะมีในส่วนของนี่อันนี้เป็นสเปรย์แข็งเนาะสเปรย์แข็งให้ด้วย แล้วก็มีเจลมีแว็กซ์ให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับอาตอนที่แข่งขันตอนที่ประกวดนะคะเป็นของฟรีนะคะที่โลแลนด์สนับสนุนให้กับไปกี้มานะจ๊ะและนี่นะคะก็คือท่านประธานนะคะก็ที่จะเข้ามานะคะก่อนการแข่งขันก็จะมีในส่วนของการอบรมต่างๆ อยู่นะจ๊ะดูคนอื่นเขามีคนมาเชียร์เยอะมากเลยอะไปกี้มาคนเดียวอะไม่มีทีมมาช่วยเชียร์เลยเธอเอ๋ยนะคะก็แข่งขันค่ะก็จะมีในส่วนของอาจารย์มาสอนวิธีการเกล้าผมง่าย ๆ ให้ให้เราชมนะคะ ก็ดูไปค่ะ แล้วก็นี่เป็นในส่วนของนางแบบนะคะแล้วก็เป็นการเกล้าผมของอาจารย์นะคะที่อาจารย์ที่มาตัดสินในการเกล้าผมวันนี้นะคะ ก็มาทำให้ดูนะคะ ดูอุ้ยน้องสวยงามมากเลยเนาะนางแบบสวยงามนะคะ ก็บอกเลยว่าเขาใช้นางแบบสวยเนาะมันก็เลยได้ออกมาแบบดูดีปังไงนะคะ แล้วก็มีพิธีเปิดค่ะ ก็ท่านประธานต่างๆมีพิธีเปิดทีนี้มาเริ่มในการแข่งขันค่ะ ก็นี่นะคะ นางแบบของไปกี้เองขอบคุณน้องมากเลยนะจ๊ะที่มาเป็นนางแบบให้กับป้านะคะ ก็โอ้ยนะฮะกว่าจะหานางแบบได้ค่ะ ไม่มีงบกับเขาเนาะนะฮะก็มาแข่งขันแบบ เออ เขาเรียกว่าไฟไหม้มากเลยค่ะ ไปก็แข่งขันก็จบแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ แต่งออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในธีมของเจ้าสาวหวานๆค่ะ โดยเครื่องสำอางกิฟฟารีนที่ไปกี้ใช้แต่งเจ้าสาวนะคะ อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนแบบว่าคนอื่นเขามากนะคะ แต่ว่าก็เป็นความตั้งใจของป้าเองค่ะ ที่ทำได้สุดความสามารถจากนักเรียนในส่วนของเรียนทำผมคนหนึ่งนะคะ ก็ฝึกฝนไปค่ะ ก็เป็นในส่วนของการแข่งขันที่มีความภาคภูมิใจค่ะ ถึงจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ภาคภูมิใจอย่างมากนะคะกับรางวัลที่ได้รับมานะคะ ก็ตั้งใจค่ะ ตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจทำตั้งใจแบบว่าทำสุดฝีมือเท่าที่ตัวเองได้เรียนมานะคะ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นการฝึกทักษะอาชีพนะคะ ให้ตัวเองมีอาชีพได้จนปัจจุบันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ฝึกฝนนะคะทำอะไรก็มุ่งมั่นได้เลยค่ะ แล้วก็น้องนางแบบเราต้องขอบคุณมากเลยอะเราทำงานกันเป็นทีมนะคะทำงานเป็นทีมมาน้องแบบว่าให้ความร่วมมือในการ ทำงานในการเข้าประกวดของป้าเอกกี้มากเลย จากนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากท่านอาจารย์กันนะคะ
อ่า หมายเลขหนึ่งเนาะอ่าหนูมานี่ลูกมา เราไม่ได้ว่าหนูนะ เรา เราก็อ่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ จริงๆนะคะ น้องนางแบบชุดสวยภาพรวมสวยนะคะ สิ่งที่จะต้องเขาเรียกว่าต้องไปพัฒนาเพิ่มเติมเอางี้ดีกว่าเนาะต้องไปพัฒนาเพิ่มเติมก็คือ
อ่ะ มายืนดีกว่าลูกจะได้ถ่ายรูปสวยมามายืนข้างหลังนี่มาลูกมา
ค่ะ ก็คือในส่วน
ทั้งหมดเลยไม่ต้องนั่งหรอกลูกไม่ต้องนั่งหรอกมายืนนี่ดีกว่ามา
ค่ะ
อ่ะครับ
ในส่วนของคิ้วนะคะ ลักษณะของคิ้วจริงๆเนี่ยถ้าคิ้วให้สวยก็คือ
ยืนนี่เลยลูกอ่า
หัวจางนะคะ แล้วก็หางจะต้องเข้มนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือเราแบบความจางกับความเข้มนะคะ
ยืนเลยลูก อ่า
ยังแบบมันห่างกันนิดนึงนะคะ เราไปเพิ่มตรงหางนิดนึงใช่ไหมพี่เอพี่เอใช่เนาะอ่าและส่วนของผมนะคะ ก็ไปพัฒนานิดก็คือคาดว่า อันนี้เป็นนักเรียนจริงๆใช่ไหมคะหมายหมายเลขหนึ่งนักเรียนนักเรียนอันนี้ก็ต้องชื่นชมครูผู้สอนเนาะจริงๆแล้วเนี่ยพอเรามาในระดับการแข่งขันเนี่ยถ้าเป็นลักษณะทรงแบบนี้ยังถือว่า ยังเป็นทรงที่ทรงพื้นฐานที่เราเรียนเราน่าจะมีเล่นลวดลายอะไรให้มากกว่านี้เพื่อที่เราจะได้ไปต่อได้นะคะ อันนี้คือของหมายเลขหนึ่งนะขอบคุณมากนะคะเอามายืนตรงนี้ต่อ
หลังจากฟังคอมเมนต์ไปแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์หนิงมากเลยค่ะอาจารย์ทัศนีนะคะครูหนิงที่ช่วยฝึกฝนวิชาเกล้าผมและแต่งหน้าให้กับป้าเอกกี้นะขอบคุณแม่ป๊อปปี้ด้วยนะคะที่สอนวิชาแต่งหน้าขอบคุณสารพัดช่างระยองด้วยค่ะ